ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่ สิบ สิบสามเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งวันที่ก่อนสิบสามครับ วันที่ไอ้วันที่สิบสามครับเดือนกันยาครับช่วงแลงๆครับ ก็มีเมนูแนะนำกับไอ้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะพบกับเชฟโจจัดไปอีกเทื่อนึงครับ มื้อนี้ ก็ได้เมนู ว่าสิลาบเทาครับ ลาบเทาเมื่อวานนี้ไปตัดหญ้าเอ้ยไป ไปตัดหญ้ากับหว่านปุ๋ยครับเออหว่านปุ๋ย ทั้งแม่เฒ่าเพิ่นได้เทาครับนี่ เทาบ่หลายดอกผมขอเราจักถ้วยหนึ่งครับเทาก็เป็น ภาษาไทยเขาเอิ้นสาหร่ายครับสาหร่าย น้ำลึกครับ ต้องน้ำสะอาดครับถึงจะมีพวกเทาพวกผำนะครับเนาะน้ำสะอาดเด้อถึงจะสิมีครับ หากินยากครับต้องบ้านนอกอีหลีเป็นบ้านเฮา ก็ป่นครับเมื่อวานก็แม่เฒ่าเอา ปลาข่อฝนตกแห้งครับเมื่อวานนี้ ก็ได้ปลาข่อน้อยครับพอน้อยพอได้ต้มใส่น้ำปลาแดกครับเฮ็ดป่นครับป่นเอาไว้ใส่กับลาบเทานะครับเฮ็ดเองครับเดี๋ยว เอ่อ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับก็มีบักแข้งครับนี่แข้งขม นะครับเดี๋ยวแนะนำไปถาดก่อนครับ มีถั่วครับ อันนี้ข่าข่าซอยครับ ไอ้ตะไคร้ พริกครับพริกบาทเท่านี้ล่ะ หอม หอมแดงซอยครับ ผักชีรวมผักหอมรวมบักเขือครับบักแข้งครับกระปูครับเมื่อวานนี้เพิ่นได้กระปูมาพร้อมมันตกแห้งหลาย ปลามันโดดขึ้นมากระปูก็มาจับกระปูครับที่ลืมได้คือบักหอยจูบเฮาครับหอยขมเฮานี่แหละนะครับมาครับ เชฟโจกับต้มน้ำปลาแดกเลยครับนี่ครับต้มน้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาแดกยังร้อนๆครับเนี่ยอุ่นๆอยู่ ครับเดี๋ยวก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะครับ ครับนี่เอาเอาเท้าลงก่อนครับ เอาเท้าลงก่อน เดี๋ยวขออนุญาตยืนครับ ขออนุญาตยืนให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ให้พี่น้องเห็นโดดครับ น้ำปลาแดก โอ้ นั่นมีมันออกครับบัดนี้ ครับ เชฟโจจะเอาเครื่องทั้งหมดลงครับอันนี้ ทัวครับ เออเริ่มโอ้ยเอาปนลงก่อนครับ ปนปนครับปน สำเนียงครับนี่ เอาสำเนียงครับ ลงได้ครับอันนี้บักหอยครับ หอยลง ลงบ่โหลดครับ เครื่องเฮา บ่ต้องแพงไว้ครับ กระปูนี่บ่ต้องใส่ครับเดี๋ยวผมจะกิน กินเกี๊ยมไปนำ มื้อนี้มีบักถั่วพู มะระคือเก่าครับเดี๋ยว เฮ็ดให้พี่น้องไอ้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับ ออกมาพี่ครับ พี่ครับ ได้ถ้วยโอ้สองถ้วยแล้วครับ บ่ได้กินโดนครับตั้งแต่หุ่นอยู่ทางหน้าตาลครับยังบ่ได้กินโดนเลย พอดีเห็นแม่เฒ่าเพิ่นได้ ได้เท่า ได้เท่ามา นัวพอดีครับ ขอทาขอทา เดี๋ยวครับแป๊บนึง ครับพริกครับมาเลย พริกผงครับ มักเผ็ดใส่เผ็ดครับ แต่ว่าเฮามีพริกกันหน่วยน้ำอยู่หรอก อ่าพอกันครับ ข้าวคั่วครับคั่วเองครับ คั่วเอง โอ้สีสันขึ้นครับ พี่พี่น้อง ครับเห็นบ่โอ้ หลายเติบสองถ้วยครับกินเบิดบ่เนาะ เดี๋ยว ใส่ฐานบ่เบิดเอาเดี๋ยวใส่ถ้วยดีกว่าครับถ้วยเดี๋ยว กินให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับก็ง่ายๆครับเนาะเครื่องปรุง ก็อาจจะหลายเนี่ยมีแต่สมุนไพรครับ ขอทานครับขอทาน ครับเดี๋ยว เดี๋ยว หาเบิ่งเชฟโจเวลากินครับบัดนี้เดี๋ยวกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโลดครับเดี๋ยวช่วงนี้จบไปก่อนครับขอบคุณครับ